สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการเส้นทางนักขายนะคะ ทาง เอ็น เค ที วี สถานีเงินล้านค่ะ โดย เอ็น เค News ค่ะ อยู่กับปรินลลิตามั่งสูงเนินเช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะได้ไปพูดคุยนะคะกับแขกคนหนึ่งที่เคยมาพบกับเราแล้วนะคะ จากไทยซัมซุงประกันชีวิต คราวที่แล้วเนี่ยเขาคุยกับเราถึงเรื่องของการสร้างตัวแทนอย่างไรให้เป็นมืออาชีพ แต่ว่าสัปดาห์นี้เราจะมาคุยกับเขานะคะในเรื่องของภาพรวมนะคะของธุรกิจประกันชีวิตนะคะว่าส่งผลอย่างไรทั้งต่อสังคมประเทศชาติ ดีอย่างไรต่อตัวลูกค้า และที่สำคัญค่ะดีอย่างไรต่อตัวแทนเองนะคะ วันนี้เป็นได้รับเกียรติจากคุณ komkrit lailuck ค่ะ ประธานบริหารฝ่ายตัวแทนหรือ ซี เอ โอ ค่ะ จากไทยซัมซุงประกันชีวิต สวัสดีค่ะ คุณคมกฤษค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณปิ้นสวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้เราจะมาคุยกันถึงความสวยงามของธุรกิจประกันชีวิตกันใช่ไหมคะ
ครับ ครับก็ในมุมมองของหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองธุรกิจประกันชีวิตที่แตกต่างกัน
อืมใช่
แต่คนที่จะเป็นตัวแทนผมคิดว่าจะให้ความสำคัญกับมุมมองของของความสวยงามธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยถือเป็นแก่นของมันถ้าเราเข้าใจมันเนี่ยเราจะอยู่ในที่นี้ยาวนานครับ
อืม เรื่องของมุมมองสำคัญ ถ้าหากว่าเรามีอคติหรือมองในแง่ที่ไม่ดีเราก็ไปต่อไม่ได้
ครับผม
แต่จริงๆแล้วเนี่ยธุรกิจประกันชีวิตเนี่ยมันมีผลดีมากๆ
ครับผม ครับ
ต่อหลายๆภาคส่วนเลย
ครับ
อ่ะมาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยเรื่องของส่งผลดียังไงต่อสังคม ส่งผลดียังไงกับประเทศชาติ
โอเคครับ อันนี้ผมเรียกว่าความสวยงามที่มีผลต่อสังคม
ค่ะ
นี่ต่อสังคมต่อประเทศชาติยังไงครับผมอยากให้ทราบก่อนว่าในธุรกิจประกันชีวิตก็คือเบี้ยประกัน
ค่ะ
เบี้ยประกันที่เราออกไปเก็บจากลูกค้าเนี่ย
อืม
หลายคนไม่เข้าใจว่าเบี้ยประกันเอาไปทำอะไร
อืม
คนส่วนใหญ่หรือลูกค้าก็มักจะเข้าใจว่าบริษัทเอาไปลงทุนเพื่อหวังกำไร
อืมใช่ใช่
แต่ในแง่ของความเป็นจริงเนี่ยลงทุนหวังกำไรเนี่ยมันมีด้วยเพราะเราเป็นบริษัทธุรกิจถูกไหมครับเราทำธุรกิจ
ค่ะ อืม
แต่ในเบี้ยประกันเนี่ยมันมีกฎหมายบังคับอยู่ว่าไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยต้องไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลอันนี้กฎหมายบังคับเลยนะครับ
อ๋อบังคับเลย
ครับ อย่างปีที่แล้วในอุตสาหกรรมประกันชีวิตทั้งอุตสาหกรรมเลยเรามีเบี้ยปีเมื่อปีห้าเก้าเนี่ยรวมทั้งหมด
อืม
หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้านเนี่ยเป็นเบี้ยปีแรก
ปีแรก
ไม่รวมซิงเกิลอีก ห้าหมื่น ล้านนะครับในเบี้ยปีแรกเนี่ยนะครับลองคิดดูครับร้อยละยี่สิบห้าแปลว่า หนึ่งแสนล้านก็ต้อง สองหมื่นห้าพัน ล้าน
โอ้ก็เยอะนะคะ
ที่รัฐบาลเอาไปแล้วเอาเป็นพันธบัตรมาให้บริษัทประกันถือไว้
อืม อ๋อ
แล้วรัฐบาลเอาเงิน สองหมื่นห้าพัน ล้านไปทำอะไรครับก็ไปพัฒนาประเทศ
อืม
พัฒนายังไงเอาไปขุดถนนเอาไปสร้างเขื่อนเอาไปสร้างคลองนะครับเอาการศึกษาเข้าชนบทอย่างนี้ทุกอย่างเลยนี่เป็นการพัฒนาของรัฐบาล
อืม ค่ะ อืม
ที่ที่เอาไปพัฒนาประเทศจากเงินประกันชีวิต
คือเรื่องของบริษัทประกันเนี่ยก็คือมีหน้ามีฐานะเหมือนเป็นเจ้าหนี้นะคะรัฐบาลก็เป็นลูกหนี้
ครับผม ครับผม
เหมือนกับว่าเราเอาเงินไปลงทุนกับพันธบัตรรัฐบาลซึ่งมันก็มีความมั่นคงสูงอยู่เหมือนกัน
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม นะคะ
อ่าอันนี้อย่างในไทยซัมซุงเนี่ยตอนนี้เราซื้อพันธบัตรไปถ้าพูดถึงเบี้ยนะครับเปอร์เซ็นต์ดอกเบี้ยมากกว่า
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นเบี้ยปีใหม่เราเราเห็นว่าเป็นส่วนที่มั่นคงมากๆแล้วก็ได้ประโยชน์ต่อสังคมมากๆครับทีนี้ทีนี้ถ้าเรามองอีกมุมนะคุณปินนะ
โอ้โห ค่ะ อืมนะคะ ดีมากเลย ค่ะ
ถ้าเกิดวันนี้เนี่ยประชาชนคนไทยมีกรมธรรม์ทุกคนอะไรจะเกิดขึ้นกับภาครัฐบาล
ก็เรื่องของค่าใช้จ่ายที่จะต้องเอามาดูแลประชาชนมันก็ลดลงอีกเอาเงินไปทำอย่างอื่น
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมยกตัวอย่างวันนี้เราใช้เป็นแสนแสนล้านในการสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือให้คนมารักษาฟรีคนแก่มารักษาฟรีอย่างนี้
อืม
ถ้าเกิดคนไทยนะครับเจ็ดสิบล้านคนมีประกันหมดก็แสดงว่าภาระเหล่านี้ก็ไม่ต้องตกอยู่กับรัฐบาล
ค่ะ ใช่
รัฐบาลก็จะเหลือเงินแสนกว่าล้านเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นให้กับประเทศชาติเห็นไหมฮะ
อืม ค่ะเออถ้าทุกคนมีประกันมีสวัสดิการมันก็ดีแบบนี้นี่เอง
ครับ
คือมันไม่ใช่ว่าดีแต่กระเป๋าของเรานะประเทศชาติเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันแล้วทุกวันนี้เนี่ยคนไทยบางทีก็มีอาการป่วยป่วยปุ๊บหลายคนไม่ได้วางแผน
ครับ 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 ครับ
อ่าแล้วคราวนี้รัฐบาลเองก็ต้องมาอุ้มในบางทีโดยเฉพาะกลุ่มคนจน
อ่าเนี่ยใช่ใช่
เออใช่ไหมคะ
แต่ถ้าวันนี้ภาระนี้เป็นของบริษัทประกันชีวิต
ค่ะ
รัฐบาลก็จะประหยัดเงินส่วนนี้
อืม
คราวนี้ถ้าจากมุมมองตรงนี้ถ้าคนที่เข้ามาในธุรกิจประกันชีวิตโดยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้
ค่ะ
จะมาในฐานะที่มาหาเงิน
อืม
อยากได้คอมมิชชั่นสูงๆอยากได้รายได้สูงๆแต่ลืมมองตรงนี้ไป
ใช่ ค่ะ
แต่ถ้าวันนี้ตัวแทนทุกคนรู้เรื่องอย่างนี้ ตัวแทนภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจ
เพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยเหลือประเทศชาติ
อืม
ในอดีตเนี่ยสมัยก่อนตัวแทนไม่เป็นที่นิยมคนไม่อยากเป็นตัวแทน ก็บริษัทเริ่มต้นสมัยก่อนเขาเรียกตัวแทนปลุกใจกันเองเขาเรียกว่านักสร้างสวัสดิการสังคม
อืม
เรียกกันเองอย่างนี้ฮะเพื่อเป็นการปลุกใจใช่ครับทำให้ตัวเองรู้สึกมีคุณค่าแต่คำเหล่านี้เดี๋ยวนี้มันหายไปละมันหายไปแล้วก็คนเริ่มยอมรับกันว่าตัวแทนมากขึ้น
ดูดีนะดูดีดูดี <chuckles> ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้ก็เราพูดถึงความสวยงามในระดับภาพใหญ่เลย
อืม
ระดับประเทศระดับสังคม
ค่ะแล้วทีนี้คนที่ซื้อประกันจะมั่นใจได้ยังไงว่าเงินที่จ่ายไปเนี่ยเฮ้ยมันจะเอาไป
ครับ
ยังไงใช้จริงแล้วถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย
โอ้
แล้วเราจะมีเงินตรงเนี้ยมาชดเชยค่ารักษาพยาบาล
อันอันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยนะครับเพราะว่าหลายคนก็ไม่ได้ศึกษาลงลึกเหมือนกัน
เออ ค่ะ
นอกเหนือจากกฎหมายพระราชบัญญัติการประกันชีวิตเนี่ยกำหนดให้จะต้องเอาเบี้ยประกันไปซื้อพันธบัตรไม่น้อยกว่าร้อยละยี่สิบห้าแล้วเนี่ยนะครับ
อืม
ในกฎหมายยังระบุว่าจะต้องมีเงินสดสำรองประกันภัย
อืม
โดยไม่น้อยกว่าร้อยละสิบย้อนหลังสิบสองเดือนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ในการหักเอาไว้
อืม
เอาไปค้ำประกันกรมธรรม์ของลูกค้าทุกกรมธรรม์
ก็คือถ้าหากเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบริษัทเบี้ยวไม่จ่ายเรามีกองทุนตรงนี้มาดูแล
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับโดยกฎหมายระบุอีกว่านะครับว่าผู้ถือกรมธรรม์ถือเป็นเจ้าหนี้รายแรกของบริษัท
อืม อืม
แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเกิดบริษัทเนี่ยบริหารผิดพลาดแล้วล้มลง คนที่เป็นเจ้าหนี้รายแรกแล้วมาเอาเงินคืนจากกองทุนนี้ได้ก่อนคือลูกค้าผู้ถือกรมธรรม์
ค่ะ โอ
เหลือเท่าไหร่ถึงจะเป็นเจ้าหนี้รายอื่นนะฮะ
้ อืม
อันนี้เป็นการการันตีเรียกว่ามั่นคง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของภาคธุรกิจ
อืมโอ้เยี่ยมมากเลยแล้วถ้าเรามองนะคะในในเรื่องของ
ครับ
คนที่เป็นตัวแทนนะคะเขาได้รายได้ค่อนข้างเยอะนะคะเงินตรงนี้เนี่ยเลี่ยงภาษีไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ นี่นี่อีกเรื่องหนึ่งซึ่ง
อ่า
ซึ่งอาจจะไม่รู้เลยแล้วตอนนี้เรามีตัวแทนที่ขึ้นทะเบียนไว้กับคปภเนี่ย สองแสนเจ็ดหมื่น คนโดยประมาณ
อืม
สองแสน กับเกือบ สามแสน
ค่ะ
ทุกคนที่เข้ามาในระบบตัวแทนเนี่ยจะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายเต็มเม็ดเต็มหน่วยหลีกเลี่ยงไม่ได้หลบเลี่ยงไม่ได้
อืม
เป็นเขาเรียกว่าเป็นอาชีพที่เสียภาษีเต็มเต็มจริงๆ
ค่ะ
คราวนี้เมื่อสักครู่ที่ผมยกตัวอย่างว่าเบี้ยปีแรกเนี่ยเราเข้ามา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ล้าน
อืม
มันจะเป็นส่วนหนึ่งที่จ่ายเป็นค่าคอมให้กับตัวแทน
อ๋อ
ตอนนี้ผมคิดว่าไม่น้อยกว่าตีซะห้าหมื่นล้าน
อืม
ห้าหมื่นล้านถ้าเสียภาษีตั้งแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนสูงสุดเสีย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แสดงว่าเรามีภาษีจากอุตสาหกรรมประกันชีวิตหรือจากการเป็นตัวแทนคนที่เป็นตัวแทนต้องจ่ายภาษีให้ภาครัฐอีกเป็นหมื่นล้านต่อปี
โอ้
แล้วภาษีรัฐบาลก็เอาไปพัฒนาประเทศอีกอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมุมครับที่เป็นความสวยงามว่าคนที่เป็นตัวแทนได้ชื่อว่าช่วยเหลือประเทศชาติเต็มๆครับ
อืม อืม ช่วยเหลือรัฐบาลช่วยเหลือประเทศชาติในหลายแง่มากจริงๆนะคะอาชีพในวงการประกันชีวิตเนี่ย
ได้ครับใช่ครับ
แล้วถ้าหากว่าเปรียบเทียบประเทศไทย
อืม
กับประเทศอื่นล่ะคะตอนนี้เราไปถึงไหนแล้วเห็นว่ามีหลายประเทศเลยเขาถือกรมธรรม์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เออ ใช่ครับยกตัวอย่างญี่ปุ่นนะสามสี่ร้อยเปอร์เซ็นต์แปลว่าคนของเขาเนี่ยถือกรมธรรม์คนละสามสี่หรือห้าฉบับ
อืม อืม
คนญี่ปุ่นให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากแล้วคนญี่ปุ่นเขารู้กันรู้ยังไงครับเพราะว่าในประเทศที่เป็นสากลประเทศที่เจริญแล้วเนี่ยเขาจะให้การศึกษาเรื่องของประกันชีวิตตั้งแต่ชั้นประถม
ค่ะ อืม
ให้รู้จักคำว่าเก็บออมเพราะฉะนั้นก็ทำให้การส่งเสริมตรงนี้ของภาครัฐที่ส่งเสริมเรื่องการศึกษาทำให้คนเข้าใจ
อืม
โดยเฉพาะคนญี่ปุ่นนี่เข้าใจมากผมยกตัวอย่างครับเมื่อสมัยสงครามโลก
ค่ะ
ญี่ปุ่นนี่ถือเป็นประเทศแพ้สงคราม
ใช่
แต่คนทุกคนรวมใจกันทำประกันชีวิตทำให้เขามีเงินนะครับสำรองในการที่จะไปพัฒนาประเทศใช้หนี้สงครามวันนี้เงินก้อนนี้
อืม
เขาเขาใหญ่มากใหญ่จนสามารถที่จะพัฒนาประเทศของเขาเจริญเติบโตมาแซงประเทศที่ชนะสงครามได้ซ้ำไปถูกไหมครับ
ค่ะ อืม ค่ะพอเขาถือเบี้ยกรมธรรม์เนี่ยทุกคนถือกันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเกินร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแน่แน่นอนว่ามันส่งผลดีกับประเทศชาติแน่นอน
ครับ ครับ ในไทยตอนนี้ถ้าตามสถิติเพิ่ง
เออ
สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
โอ้
คราวนี้ใน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เราไม่ได้นับบุคคลนะไม่ใช่นับคนเจ็ดสิบล้านคน สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเจ็ดสิบล้านคนอันนี้นับกรมธรรม์ซ้ำๆด้วย
อืม
เรานับจำนวนกรมธรรม์แสดงว่าถ้าในแน่ตัวบุคคลจริงๆยังถือไม่ถึง
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยซ้ำไป
โอ้
ตลาดในประเทศไทยต้องถือว่ากว้างมากยังมีคนมีความต้องการหรือว่ามีตลาดสดอีกเยอะอันนี้มุมมองที่ดีนะก็คือมีตลาดกว้างแต่มุมมองที่ไม่ดีก็อาจจะคนไม่นิยมนะคนไม่นิยมอ่าใช่ครับจ้ะ
ค่ะ อืม ใช่แล้วมันก็ส่งผลกับประเทศชาติอีกนะคะภาระนะคะในการจ่ายค่ารักษาพยาบาลของประชาชนบางทีไม่ได้ซื้อประกันไว้รัฐบาลก็ต้องมาอุ้มอีกก็เป็นภาระอีก
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะอันนี้มันส่งผลโอ้โหหลายด้านเลย
ใช่ครับ
เรื่องของภาษีที่ตัวแทนจะต้องจ่ายนะคะเอามาช่วยประเทศชาติก็ก็น้อยลงอีกนะคะเรื่องของสวัสดิการนะคะเรื่องของการมาดูแลประชาชนรัฐบาลก็ต้องควักเงินของตัวเองมาจ่ายอีกโอ้โหส่งผลหลายด้านเลยนะคะ
ครับ อ่า ครับครับนี่นี่จึงเป็นความภูมิใจในมุมที่ผมเรียกว่าความสวยงามของอาชีพ
อืม อืม
ตัวแทนต้องภูมิใจว่าเราเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาประเทศเราเป็นส่วนสำคั่ญในการที่ออกไประดมเงิน
ใช อืม
ระดมเงินเงินส่วนหนึ่งที่ระดมมาก็เอาไปพัฒนาประเทศ
อ่า
กับคำที่ว่านักสร้างสวัสดิการสังคมคงไม่เกินเลยไปสำหรับคนที่เป็นตัวแทนประกันชีวิต
ต้องภูมิใจแล้วนะคนที่ทำอาชีพนี้นะคะเดี๋ยวเราพักกันก่อนสักครู่ช่วงหน้ามาคุยกันต่อนะคะเรื่องของประกันชีวิตเนี่ยได้ประโยชน์กับลูกค้าคนที่ซื้อกรมธรรม์อย่างไรบ้างช่วงหน้าค่ะ
ครับ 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 ครับ
ช่วงที่สองของรายการเส้นทางนักขายค่ะ ยังอยู่กับคุณ komkrit lailuck นะคะ ประธานบริหารฝ่ายตัวแทน ซี เอ โอ ไทยซัมซุงประกันชีวิตค่ะ ช่วงที่แล้วเราคุยถึงความสวยงามของประกันชีวิตในแง่ของการช่วยสังคมช่วยประเทศชาตินะคะ มาคุยในเรื่องของส่วนของลูกค้ากันหน่อยว่าจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ช่วงที่แล้วเนี่ยมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งนะคะที่บอกว่าลูกค้าซื้อประกันปุ๊บเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าจะถูกเบี้ยวเพราะว่ามีกฎหมายบังคับนะคะว่าบริษัทประกันเนี่ยจะต้องนำเงินเนี่ยมาเข้ากองทุนค้ำประกันความมั่นคง
ครับ
ตรงนี้เนี่ย
ครับ
เงินตรงนี้จะเอามาช่วยลูกค้าแน่นอนเวลาเกิดอะไรขึ้น
เอ่อเงินเงินค้ำประกันส่วนเงินค้ำประกัน
อ่า
แต่เงินสดส่วนหนึ่งเนี่ยบริษัทต้องเก็บไว้เงินเงินที่เข้ามาเบี้ยประกันเนี่ยนะครับจะถูกแบ่งเป็นสี่กอง
อืม อืม
กองแรกนี่คือเข้าพันธบัตร
ค่ะ
กองที่สองเงินสดค้ำประกันนะครับกองที่สามเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่า
อ่า
cash flow
อืม
cash flow เอาไว้สำหรับอะไรครับเวลาที่เราออกไปขายประกันเนี่ยเราก็มักจะไปบอกกับลูกค้าว่าเจ็บช่วย
อืม
ป่วยให้
ค่ะ
ตายจ่ายสบายคืน
อืม
ไม่ฟื้นเลี้ยงดูนี่คือคำมั่นสัญญาของตัวแทนที่มีไว้ต่อลูกค้า
ค่ะ
แล้วคำมั่นสัญญาเนี่ยบริษัทต้องรับผิดชอบด้วย
อ
ทำไมบืริษัทต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่าคำว่าตัวแทนนี่คือมาทำงานแทนบริษัท
ม ค่ะ
เมื่อตัวแทนสัญญิงสัญญาอะไรกับลูกค้าเท่ากับบริษัทสัญญาด้วยถูกไหมครับ
อ๋อ
เพราะงั้นบริษัทก็ต้องเก็บเงินสดก้อนนี้เอาไว้สำรองว่าเวลาลูกค้าจะเจ็บป่วยนี่เขาไม่ได้บอกในวันไหนงั้นจะต้องมีพร้อมตลอดเวลา
อืม ใช่ อืม
ถูกไหมครับต้องมีพร้อมตลอดเวลานะเป็นพันธบัตรเป็นกองทุนเป็นเงินสำรองอีกเงินก้อนที่เหลือคือไปลงทุนเป็นสี่กองอันนี้เงิน
อืม
cash flow ตรงเนี้ยสมมุติว่าลูกค้าเรียกร้องในการเข้าโรงพยาบาลเราต้องเบิกได้ทันที
อืม
ได้ทันที อันนี้ไอ้คำว่ามันเป็นผลดีต่อลูกค้าความสวยงามกับลูกค้าอย่างไรอะ คนเราเนี่ยถ้าจะตัดสินใจทำประกันชีวิตเนี่ยมันต้องผูกพันมันต้องมีความรัก
อืม ใช่
เขาบอกคนไม่มีความรักจะไม่ทำประกันชีวิต แต่ก็มีคำพูดอีกว่าตราบใดที่คนมีความรักประกันขายได้ ต่างกันยังไงรู้ไหมครับคุณปิน
ยังไงคะ
อ่าสมมุติสามีภรรยาคู่หนึ่งเนี่ยเวลาเขารักกันก็ต้องจดทะเบียนสมรสถูกไหมครับ
เป็นการผูกพันกัน
ถูกถูกถูกครับไอ้ทะเบียนสมรสเนี่ยมันแสดงว่าอะไรครับผู้ชายคนหนึ่งรักผู้หญิงคนหนึ่งถูกไหมครับถึงยอมจดทะเบียนสมรสหรือผู้หญิงคนหนึ่งรักผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่ ใช่ หรือจำยอมคะ
ใช่ครับ
<laughs> อันนั้นไม่ใช่
ไอ้เรื่องหนึ่ง แต่ในเรื่องที่ว่ามันแปลอย่างนี้ครับว่าการจดทะเบียนสมรสหรือเซ็นในทะเบียนสมรสเขาบอกว่าฉันรักเธอตราบที่เท่าที่ฉันมีชีวิตอยู่
ค่ะ อืม
ตายแล้วก็แยกกันไป แต่การที่เซ็นลงมาในกรมธรรม์เนี่ยแปลว่าอะไรรู้ไหมครับ ฉันรักเธอแม้แต่ว่าฉันจะจากไปก็ยังรักเธอ
อืมอันนี้มันลึกซึ้งกว่านะ
มันลึกซึ้งกว่าผมว่าถ้าวันนี้เลือกได้นะให้ผู้ชายเซ็นลงในกรมธรรม์มากกว่าเซ็นในทะเบียนนะ
เออ ใช่ไหม
ใช่ครับอันนี้เมื่อเซ็นลงไปในกรมธรรม์แล้วนะครับมันก็ให้ความคุ้มครองครอบครัว
<chuckles> ค่ะ
เสาหลักของครอบครัวพ่อบ้านทำประกันไว้ก็เป็นเสาหลักจากไป
อืม
มันมีข้อดียังไงครับ มันมีข้อดีตรงที่ว่าไม่ว่าครอบครัวนี้จะเป็นหนี้เป็นสินมากมายขนาดไหน
อืม
กฎหมายยัง protect อีก protect อะไรครับสินไหมทดแทนประกันชีวิตเจ้าหนี้ยึดทรัพย์ไม่ได้
อ๋อ
ครับ นี่คือความสวยงามของกรมธรรม์ความสวยงามที่ลูกค้าได้รับ
ค่ะ เออ
อืม
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะรับรองว่าคนที่อยู่ข้างหลังไม่ลำบากแน่นอนอืม
แน่นอนครับเพราะเงินก้อนนี้เจ้าหนี้ยึดไม่ได้
อืม
หาก หากเป็นเงินที่ได้จากการจากไปของผู้เอาประกัน
อืม
อันนี้เพราะงั้นเขาถือว่าเงินก้อนนี้ไม่ใช่เงินที่ผู้เอาประกันไปทำธุรกิจแล้วเกิดได้ดอกได้ผลเงินที่ลงไปเดินธุรกิจเนี่ยเจ้าของเงินกู้เขาสามารถมาขายทอดธุรกิจขายทอดตลาดเอาเงินไปใช้หนี้ได้ถูกไหมครับแต่เงินที่ได้จากการสูญเสียชีวิตเนี่ยเขาไม่เรียกเงินที่ทำกำไรเป็นเงินที่ต้องได้มาต่อเมื่อต้องมีใครจากไป
อืม อืม
งั้นเขาจึงกฎหมายจึงโปรเทคไว้ว่าอันนี้ต้องมอบไว้ให้กับแม่ม่ายมอบไว้ให้กับเด็กกำพร้ามอบไว้ให้กับครอบครัว
อืม แล้วถ้าสมมุติว่าแม่ม่ายหรือว่าเอ่อคนที่อาสามีเสียชีวิตหรือว่าผู้นำครอบครัวเสียชีวิต
ครับ ครับ
เงินตรงนี้สินไหมได้มา
ครับ
จะเอาไปใช้หนี้หรืออะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
อันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาเขาแต่ว่าถ้าเขาไม่ใช้เจ้าหนี้ก็ยึดไม่ได้ทั้งที่เห็นตัวเงินอยู่ว่ามีเงิน
อ๋อสิทธิ์ของเขา อ๋อ อ่าอ่า
นะแต่ส่วนเขาจะมีน้ำใจไปใช้หนี้มันเรื่องของเขานะฮะแต่ว่ากฎหมายบังคับไว้ว่าถ้าเขาไม่ใช้ก็ไม่ผิดเฉพาะเงินก้อนนี้นะ
อืมอืม ค่ะ อ่า
อ่าเฉพาะเงินก้อนนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่กฎหมายคุ้มครองไว้ให้
โอ้
เป็นความสวยงามของกรมธรรม์เป็นความสวยงามของคนที่ตัดสินใจทำประกันให้กับครอบครัว
ค่ะ นี่แหละคือความรักที่แท้จริงล่ะอ่า
และแล้วมันก็โยงโยงกลับเข้าไปเป็นประโยชน์ต่อภาครัฐยังไงครับผมว่าลด ลดเช่นลดลดภาระเด็กกำพร้าอย่างเงี้ย
ภาระ อ่าใช
แล้วก็
่
ลดภาระแม่ม่ายอย่างเงี้ยถูกไหมครับทำให้สามารถก่อร่างสร้างตัวได้
อืม
คือ เรื่องอย่างเงี้ย ถ้าเกิดผมยกตัวอย่างนะตัวแทนเข้าใจว่าเขาทำหน้าที่อะไร
อืม
เราทำหน้าที่ในการไปบอกให้ สามีคนหนึ่งรักภรรยารักลูก
อืม
ถ้าเกิดลูกค้าปฏิเสธเขาไม่ได้ปฏิเสธตัวแทนนะครับเขาปฏิเสธครอบครัวไม่ให้มีเอง
อ
เห็นืไหมนะแต่ตัวแทนมักนึกว่าปฏิเสธตัวเองเพราะไปมองแต่เรื่องอะไร
ม เงินไม่มีเงินจ่าย
เรื่องคอมมิชชั่นตัวแทนไปมองแต่เรื่องคอมมิชชั่นถ้าปฏิเสธปุ๊บฉันก็ไม่ได้คอมไงฉันก็น้อยใจฉันก็เสียใจฉันก็ขาดกำลังใจแต่ถ้าวันนี้ตัวแทนมองว่าเขาไม่ได้ปฏิเสธตัวแทน
อ่า อ่า ค่ะ อืม
เขาปฏิเสธครอบครัวเขาเอง งั้นตัวแทนก็จะมีแก่น
อืม
ในการทำงานก็คือความสวยงามถ้าไปมองที่ความสวยงามของอาชีพมองว่าเราทำหน้าที่อะไร
อืมอืม
เราจะมีภูมิต้านทานคำปฏิเสธ
อืมใช่ไหมคะถ้าคิดแต่เรื่องคอมมิชชั่นคิดแต่ว่าโอ๊ยลูกค้าปฏิเสธเราอีกแล้ว
เห็นไหมครับ อ่า อ่า ครับ
อันนี้คือมองในมุมแคบเกินไปคือมองในมุมที่มันใหญ่กว่านั้นหน้าที่เรามันใหญ่กว่านั้น
ครับคราวนี้ความสวยงามยังไงอีกผมบอกอย่างนี้ครับ
อืม อืม
เวลาทำประกันก็สมัยว่าสมมติวันนี้เนี่ยการทำประกันก็คือคนเอาเงินมากองไว้
ใช่
ครอบครัวที่เดือดร้อนก็จะได้เงินส่วนกลาง
อืม
ที่จากลูกค้าทุกคนเอามาวางไว้ที่บริษัท
ค่ะ
ไปใช้จ่ายเอาไปจุนเจือครอบครัวเอาไปแก้ปัญหาครอบครัวคำถามก็คือลูกค้าที่แข็งแรงและสมบูรณ์ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่จากไปได้บุญไหมครับ
ก็ได้นะ
เพราะเงินของลูกค้าที่แข็งแรงไปช่วยเหลือครอบครัวที่จะไปประสบข้อกรรม
อืม โอ้
ลูกค้าได้บุญด้วยใครเป็นสะพานบุญ
ก็นี่ไงตัวแทน
ถูกครับตัวแทนเป็นสะพานบุญเพราะตัวแทนเป็นผู้ออกไปเผยแพร่เป็นผู้ไปบอกว่าเฮ้ยคุณต้องมีประกันไว้เป็นผู้ไปรวบรวมให้คนมาทำประกันชีวิตถูกไหมครับนะตัวแทนถือเป็นสะพานบุญลูกค้าได้บุญ
<chuckles> อืม อืม
และนี่คือเหตุผลอันนี้อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะ
ค่ะ
สังเกตไหมครับเวลาเราไม่ทำประกันเรามักจะเกิดอุบัติเหตุเรามักจะเจ็บป่วยเหมือนกันประกันเนี่ยรถจะชนกันตอนหมดประกันสังเกตไหม
ใช่ <chuckles>
ตอนมีประกันชนไหม
ไม่ค่อยชน
เออไม่ค่อยชนไม่ค่อยเกี่ยว
แต่บางคนก็ประกันหมดไปแล้วก็มาชนอีก
เออ
<chuckles> ก็มีเยอะนะคะ
<laughs> หมดประกันจะชนจะเฉี่ยวทันทีเลยเหมือนกันประกันชีวิตพอมีแล้วไม่ค่อยเป็นอะไรครับ
<chuckles> อืม ค่ะ
ทำไมถึงไม่เป็นอะไร ก็เพราะว่าวันนี้เนี่ยคนที่ทำประกันชีวิตเหมือนมีฮูมันเป็นจิตมันจิตมันเป็นกุศลที่จะได้ช่วยเหลือคนอื่นมันก็เหลือมีฮูมีความคุ้มครองมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง
อืม ค่ะ อืม
เอ่อบริษัทเองเนี่ยถ้าได้ได้ลูกค้ามาบริษัทก็ต้องทำบุญทุกปีนะไม่อยากให้ลูกค้าเป็นอะไรนะ
ค่ะ <chuckles> ไม่งั้นเดี๋ยวบริษัทเจ๊งนะคะเออ
ได้ครับ งั้นในมุมตรงนี้ผมคิดว่าถ้าเรามองว่าเราไม่ได้มาเพื่อคอมมิชชั่นอย่างเดียวเรามาเพื่อสร้างสวัสดิการให้กับผู้คนให้กับลูกค้าลูกค้าก็เป็นการแสดงถึงความรักที่มีต่อ
ลูกค้าอืม
ครอบครัว
อืม
ผมว่ามันเป็นความสวยงามของอาชีพจริงๆครับ
โอ้ อันนี้สุดยอดจริงๆนะคะ เราเข้าใจแล้วว่ามันสวยงามกับลูกค้าที่ซื้อประกันอย่างไรไม่ได้ซื้อแค่ว่าโอเค
ครับ
คุ้มครองแค่นี้นะคะ แต่ว่ามันส่งผลหลายๆด้านเลยจริงๆอ่า
เดี๋ยวนี้เราเดินเข้าโรงพยาบาล ทุกโรงพยาบาลจะถามว่าเบิกได้ไหม
อืม
มีประกันหรือเปล่า
ค่ะ
คำถามแรกมีประกันไหมเห็นไหมฮะทุกโรงพยาบาลเลย
เออ เขารู้กัน
เพราะ
เออ
ใช่ใช่ครับเดี๋ยวนี้เป็นสากลแล้วคราวนี้ก็มาเปรียบเทียบกับว่าระหว่างคนมีประกันกับคนไม่มีประกันนี้
ใช่
ผมว่าคนไม่มีประกันนี่คิดมากนะเดือดร้อนนะ
ใช่
แล้ว เราไปทานอาหารหรือไปซื้อกับข้าวเนี่ยวันนี้ถ้าเรามีเงินน้อยหน่อยเราเคยแกงไก่ซื้อไก่มาตัวเราเราก็เหลือครึ่งตัวได้ไหม
อืม อืม อืม
แต่วันนี้ถามจริงๆอะเวลาเราเจ็บป่วยสมมติผ่าตัดไส้ติ่งเนี่ยต่อหมอได้ไหมครับ
ไม่ได้ค่ะ
บอกคุณหมอผ่าครึ่งหนึ่งก่อนได้ไหม
<chuckles>
<laughs> ไม่ค่อยมีตังค์ไม่ได้
มันมันก็ต้องทำให้มันจบไปเลย
แล้วเวลาเราเข้าโรงพยาบาลเนี่ยนะครับฝ่ายการเงินเขาจะเรียกเท่าไหร่ต้องมีไหมครับ
เออ ก็มีไง
ต้องมี
เออ
งั้นคำถามถ้าต้องมีเอาจากไหนแล้วครับถ้าเราไม่มีประกัน
คือเรื่องสุขภาพมันมาต่อรองไม่ได้จริงๆนะเออ
จริงๆครับ นี่ก็อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากให้ประชาชนได้รับรู้ว่าเดี๋ยวนี้ค่ารักษาพยาบาลเนี่ยนะครับไม่ว่าหมอจะบอกเท่าไหร่หรือว่าสถาบันรักษาพยาบาลจะบอกเท่าไหร่เราต้องมีให้
อืม
ประกันนี่เป็นการตอบโจทย์ให้กับครอบครัวทำให้ครอบครัวไม่เดือดร้อนมีเงินสำรอง
อืม นี่คือความสวยงามต่อลูกค้าที่ซื้อประกันชีวิตนะคะพักกันอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงหน้ามาคุยกันต่อเรื่องของความสวยงามนะคะของผู้ที่เข้ามาสู่อาชีพตัวแทนประกันชีวิตนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ว่ามาทำตรงนี้แล้วเนี่ยเขาจะมีความสุขแค่ไหนแล้วมันสวยงามยังไงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามค่ะ
อืม
ถึงช่วงสุดท้ายค่ะของรายการเส้นทางนักขายนะคะ มาคุยกันต่อกับคุณคมกฤษนะคะ ความสวยงามนะคะของธุรกิจประกันชีวิต เรามองตั้งแต่ภาพใหญ่ก่อนนะ
ครับ
ค่อยๆมาสู่ภาพเล็กลงนะ ในส่วนของลูกค้าได้อะไรบ้าง
ครับ
แล้วในส่วนของตัวแทนฝ่ายขายหรือตัวแทนประกันชีวิตล่ะคะ เขาได้ประโยชน์อะไรบ้าง
อันนี้เป็นอะไรที่ผมคิดว่าในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยตอบโจทย์กับคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ไม่ค่อยอยากเป็นลูกจ้างใคร
ค่ะ ใช่
คนรุ่นใหญ่รุ่นใหม่นี่อยากมีอิสระแล้วก็อยากได้รายได้เร็วแล้วก็ไวถูกไหมครับ
อืม ค่ะ
อาชีพตัวแทนเนี่ยนะครับที่ผมบอกว่าสวยงามมันก็คือเรื่องของรายได้ แล้วก็เรื่องของอิสระ
ค่ะ
อันนี้มาดูรายได้ก่อนรายได้เราไม่มีขีดจำกัด
อืม
เห็นไหมครับคำว่าเงินเดือน เงินเดือนนี้ถ้าแปลความหมายตรงตัวเลยก็คือใช้แค่เดือนเดียวเพราะเขาถึงบอกให้เงินเดือ่น
ใช ใช่
ใช้เดือนเดียวต้องหมดแล้วนะ
อื
<laughs> ใช้เกินนี้ไม่ได้เพราะมันเงินเดือนไงฮะนะครับ
ม ค่ะ ใช่ค่ะ
คราวนี้มาดูว่าเงินเดือนก็แสดงว่ามันมีข้อจำกัดมีตัวเลขแน่นอนเช่นถ้าในประเทศไทยตอนนี้ปริญญาตรีก็ หมื่นห้าพัน ถูกไหมครับ
อืม
แต่จากการสำรวจของภาคอุตสาหกรรมเนี่ยหรือในหลักเศรษฐศาสตร์ ไม่มีนายจ้างคนไหนครับที่จะสามารถจ้างลูกจ้างได้เท่ากับความสามารถจริง
อืม
ผมยกตัวอย่าง ถ้าคนคนหนึ่งมีความสามารถแค่ หมื่นห้าพัน แล้วนายจ้างเขาจ้าง หมื่นห้าพัน ก็แสดงว่าพอเขาทำความสามารถของเขามาในอุตสาหกรรมนั้นแล้วก็นายจ้างเอา หมื่นห้าพัน ให้ก็จบกันไปนายจ้างไม่ได้กำไรเลย
เออ มันก็เหมือนไม่มีแรงบันดาลใจหรือว่าแรงจูงใจในการทำงานให้มันดีกว่าเดิม
เออนายจ้าง เขาบอกคนคนหนึ่งเนี่ยจะได้รับเงินเดือนเนี่ยต่ำกว่าความสามารถต่ำกว่าค่าของความสามารถห้าเท่านะ
ค่ะ เหรอคะ
อ่าเพราะนายจ้างไม่สามารถจ้างได้ห้าเท่าถ้าจ้างนายจ้างก็เจ๊งไง
อืม ใช่
นะคราวนี้มาดู แล้วเราจะได้เงินเดือนตามความสามารถได้ไงก็ตอบโจทย์ในอุตสาหกรรมประกันชีวิตครับ
อืม
เพราะในอุตสาหกรรมประกันชีวิตเนี่ยเราไม่มีระบุเงินเดือนเราจ่ายเป็นคอมมิชชั่น
ค่ะ
commit ก็คือคำมั่นสัญญานะ mission ก็คือพันธกิจ
อืม
เราจะได้เงินต่อเมื่อเราทำพันธกิจตามคำมั่นสัญญา
อ๋อนี่คือที่มา
อ่า ใช่ครับก็ก็เราออกไปสัญญากับกับลูกค้าว่าเจ็บช่วยป่วยให้ตายจ่ายสบายคืนไม่ฟื้นเลี้ยงดูนะเขาก็จ่ายเงินตามนี้ไงตามคำมั่นสัญญาที่เรามีพันธกิจกันไว้นะครับ
คอมมิชชั่น อืม ค่ะ อืม
ก็แปลว่าถ้าบริการดีดูแลดีลูกค้าก็ต่อเนื่องถูกไหมครับ
ใช่
นะคราวนี้ มันก็จะตอบโจทย์ว่าทำมากได้มาก ทำน้อยได้น้อย
อืม
ไม่ทำไม่ได้นี่เป็นความสวยงามเรื่องมุมรายได้
ใช่
เมื่อมุมได้แต่ถ้าเรามองแต่มุมรายได้อย่างเดียวจะไม่ค่อยมีกำลังใจ
อืม
แล้วก็จะท้อง่ายก็เลยเมื่อกี้ต้องมองไปถึงว่าลูกค้าได้อะไรใช่ครับและ
ย้อนกลับไป <chuckles> ลูกค้าได้อะไรสังคมได้อะไร
กับสังคมได้อะไร
อ่า
ถ้าเรามองเห็นตรงนี้ชัดก็แสดงหัวใจของเราเนี่ย มันจะมีแก่นของอาชีพอยู่
ไม่ต้องกลัวแล้วว่า
ไม่ต้องกลัวละ
ลูกค้าปฏิเสธอ่ะงั้น
เหมือนอาชีพครูอย่างเงี้ยครับผมถือว่าอาชีพครูเป็นอาชีพที่เสียสละเงินเดือนไม่ได้มากมายนะ
ยังไงเออ ค่ะ
ยังต้องเผชิญกับวัยเด็กที่เป็นวัยที่หัวเลี้ยวหัวต่อเถียงเราบ้างอะไรบ้างสมัยก่อนคุณครูยังตีได้เดี๋ยวนี้ตีไม่ได้ถูกไหมครับ คุณครูหลายคนรู้ว่าทำอาชีพเนี้ยไม่ได้รวยไม่ได้ไม่สามารถเป็นมหาเศรษฐีได้
อืม
แต่ทำไมเขายังทำเพราะเขาไม่ได้มองแค่ตัวเงินเดือนคนที่เป็นครู เขามองว่าเขากำลังทำให้เด็กเป็นอนาคตของชาติ
เป็นแม่พิมพ์ช่วยสร้างเด็ก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใหม่ๆขึ้นมาอ่า
ใช่ครับ ความภูมิใจมันไปอยู่ในอาชีพตรงนั้นที่เขามองเห็นสัจธรรมหรือแก่นของอาชีพว่ามันเป็นประโยชน์ต่อสังคมต่อประเทศชาติเห็นไหมฮะ
ค่ะ อืม ใช่
เหมือนกันถ้าตัวแทนรู้จักมองว่าแก่นของอาชีพเราอยู่ตรงไหนเป็นประโยชน์ต่อตัวเขาต่อลูกค้าต่อสังคมต่อประเทศชาติอย่างไรเนี่ยแก่นของตัวแทนมันก็จะมี ก็แสดงว่าคำว่าแก่นก็คือความแข็ง
อืม
แก่นมันต้องแข็งถูกไหมหรือใจกลางของมันนะครับหรือแก่นของมันมันจะแข็งก็คือหัวใจมันจะแข็งแรงในการทำอาชีพ
ใช่ อืม
อันนี้ พอเราหัวใจแข็งแรงเราก็ทำงานหนักเราก็ไปหาลูกค้าได้มากเราก็ทนต่อความปฏิเสธได้มาก โอกาสประสบความสำเร็จเราก็มากเมื่อมากรายได้มันก็มากตามตามมาเพราะว่าทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยถูกไหมครับนี่คือเรื่องรายได้
ใช่ อืม อืม ค่ะ
คราวนี้ในเรื่องอิสระคนรุ่นใหม่ไม่ชอบผูกพันอยู่กับเวลาจำกัดอยู่กับแปดชั่วโมงมาเช้าตอกเวลาเย็นตอกเวลากลับไม่มีค่ะเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ก็ไม่ค่อยอยาก
ใช่
อาชีพนี้ก็ตอบโจทย์อีก
ค่ะ
เป็นความสวยงามในเรื่องของเราบริหารเวลาของเราได้อย่างอิสระ
อืม
เหมือนกับเราเป็นผู้ประกอบการ เหมือนกับเราเป็นนักธุรกิจ วันนี้เราเป็นผู้ประกอบการเราอาจจะเปิดบริษัทเรากี่โมงก็ได้
อืม
ปิดกี่โมงก็ได้เปิดหน้าร้านเรากี่โมงก็ได้ปิดกี่โมงก็ได้เราเป็นเจ้าของธุรกิจเองถูกไหมครับเหมือนกันประกันคุณจะขายกี่โมง
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็แล้วแต่เรา
คุณจะเลิกขายแล้วแต่เราเลยได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่คำว่าอิสระในที่นี้เป็นดาบสองคมนะคุณปิ่น
เออ ค่ะ
อิสระคือไม่ทำเลย
อืม ถ้าไม่ทำเลยก็ไม่ไม่ได้นะ
ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ล้มเหลวอันนี้
มันต้องมีวินัยด้วยนะคะ
ถูกถูกถูกครับอิสระและคุณมีวินัยส่วนตัวนี้อันนี้จะทำให้คุณสำเร็จ
อืม ใช่
นะครับ นี่เมื่อตัวแทนเข้าใจเข้าใจงานเข้าใจแก่นแท้ของงาน ตัวแทนก็จะทำงานภายใต้ความสุข
ใช่
คราวนี้มาดูมุมเนี้ย ผมสามารถพูดได้อีกมุมหนึ่งก็คือ เราจะประสบความสำเร็จเราจะมีรายได้มากต่อเมื่อเราทำความดีมาก
อืม
อ่ะคุณวินนะทำความดีมากการที่เราเอากรมธรรม์ไปมอบให้กับครอบครัวหรือทำให้ครอบครัวนั้นมีกรมธรรม์ได้ครอบครัวนั้นก็จะมีความคุ้มครอง
ค่ะ
คุ้มครองตั้งแต่หัวหน้าครอบครัวคุ้มครองตั้งแต่คนในครอบครัว แสดงเราทำความดีไหมครับ
พอดี
เออเห็นไหมเพราะถ้าเกิดครอบครัวนั้นเสาหลักจากไปแม่ม่ายอยู่ได้เด็กกำพร้าอยู่ได้หรือลูกจากไปนะครับพ่อแม่ที่แก่แล้วอยู่ได้
<chuckles> ค่ะ
เพราะเวลาเราไปขายประกันให้กับเด็กหนุ่มสาวเราก็พูดถึงค่าน้ำนมแล้วก็พูดถึงการทดแทนบุญคุณให้พ่อแม่ไง
อืม
งั้นเราก็เป็นการโปรเทคให้พ่อแม่ที่แก่เฒ่าอยู่ได้หากต้องขาดลูก
อืม
แล้วก็เป็นการโปรเทคให้ ภรรยากับบุตรอยู่ได้หากต้องขาดสามี
ค่ะ
เห็นไหมฮะงั้นเราทำความดีอย่างเงี้ยมากๆเงินเราได้มาก
อืม แล้วจริงๆ ตอนนี้ที่เรากำลังทำอยู่เราก็ทำความดีอยู่นะคุณคมกฤษ
ใช่ครับ
การที่เรามาคุยกันในรายการเส้นทางนักขายเนี่ยมันเป็นการที่สร้างความรู้ความเข้าใจให้กับตัวแทนให้กับลูกค้าได้เข้าใจว่าเฮ้ยมันมีประโยชน์ยังไง
ครับ ครับ ครับอันนี้ผมขออนุญาตเลยต้องขอขอบคุณเส้นทางนักขายที่วันนี้ให้โอกาสผมมาพูดเรื่องนี้เพราะปกติในอุตสาหกรรมประกันชีวิตเราไม่ค่อยพูดเรื่องนี้กัน
อืม ค่ะ ใช่
เราจะไปพูดถึงความสำเร็จในอาชีพเรื่องเงิน เรื่องทรัพย์สิน
อืม
เรื่องบ้านเรื่องรถนะครับเอาโชว์ความสำเร็จกันเพื่อจะดึงดูดให้คนเข้ามาสู่อาชีพนี้
ค่ะ
แต่ผมอยากให้คนได้เข้าใจอาชีพนี้ แล้วเข้ามาด้วยความรัก
อืม
เข้ามาด้วยความเข้าใจแล้วก็มีสิ่งที่จะยึดเหนี่ยวจิตใจว่าเราทำอาชีพนี้เพื่ออะไร
ค่ะ
ก็จะทำให้อุตสาหกรรมประกันชีวิตของเราเติบโตได้อย่างมั่นคง
ค่ะ แน่นอนว่ามันดีต่อทุกๆฝ่ายจริงๆนะคะ
ครับ
ในเรื่องของธุรกิจประกันชีวิตวันนี้ขอบคุณคุณคมกฤษมากที่มาร่วมพูดคุยกับเรานะคะขอบคุณมากค่ะ
ครับ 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 ครับผมนะครับ
หมดเวลาแล้วค่ะสำหรับรายการเส้นทางนักขายนะคะวันนี้น่าจะได้เปิดมุมมองใหม่ๆนะของคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะคะในธุรกิจประกันชีวิตนะคะวันนี้เราเข้าใจแล้วค่ะว่าส่งผลดีอย่างไรสวยงามอย่างไรกับทุกๆฝ่ายสังคมเอ่ยประเทศชาติเอ่ยลูกค้ารวมถึงผู้ที่รับหน้าที่ส่งมอบความดีนะคะส่งมอบสิ่งดีๆให้กับคนไทยทุกคนก็คือตัวแทนประกันชีวิตนั่นเองวันนี้หมดเวลาแล้วสำหรับรายการเส้นทางนักขายนะคะเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ